สวัสดีค่ะ อุ้มนารีรัตน์สว่างศรีนะคะ อุ้มเป็นพนักงานประจำบริษัทค่ะอ่าอุ้มอยากมีรายได้เสริม อุ้มก็เลยเอ่อค้นหาว่าจะทำอะไรดี จะทำรายได้เสริมตรงไหนเพื่อให้มีเงินมีเงินออมเยอะเนาะ เราก็เลยสนใจก็เลยทักทางเพจไปทางเพจ Facebook ไป ก็มีพี่ๆทำทีมงานติดต่อมา ก็ให้เราเป็นเซลล์นาโนนาโนออนไลน์ ก็ได้ขายนมนมโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็วันนี้รับไปสิบชุดค่ะอ่าตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย ขอบคุณนะคะ